เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper เสียงกระซิบจากไพ่ประจำวันศุกร์สุดสัปดาห์ เราจะมาดูกันว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณต้องพบเจอกับอะไรมาบ้าง และกิจกรรมอะไรที่เหมาะกับคุณเพื่อเยียวยาตนเองในช่วงวันหยุดนี้ วันจันทร์ เมื่อเหนื่อย จงเรียนรู้ที่จะพักไม่ใช่ยอมแพ้ การเติบโตภายในจิตใจ เป็นส่วนที่สำคัญที่จะคอยช่วยส่งเสริม ทั้งทางด้านการใช้ชีวิตและการงาน การวางทุกอย่างลงในช่วงวันหยุด เพื่อให้คุณได้พักและเตรียมความพร้อมที่จะก้าวต่อไป จะทำให้ทุกก้าวเดินของคุณมีประสิทธิภาพมากกว่าการก้าวเดินที่เหนื่อยล้า โดยไม่มีหยุดพัก ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ขอให้คุณได้พักผ่อนปล่อยวางจากการทำงาน และหากิจกรรมที่ช่วยให้หัวใจของคุณได้เติบโต เติมพลังใจเป็นเสบียงให้พร้อม สำหรับการเดินทางสู่เป้าหมายของคุณ กิจกรรมวันหยุดที่เหมาะสำหรับคุณคือ การทำโซเชียลดีท็อกซ์ สัมผัสธรรมชาติ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือ หรือฟังธรรมะ ปรัชญาแนวคิด และการมีชีวิตค่ะ วันอังคารถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพูดคุยกับใครสักคนที่คุณไว้ใจ เพื่อระบายปัญหาที่อยู่ภายในใจ ที่คุณเก็บเอาไว้ การได้พูดออกมาบ้าง จะทำให้คุณรู้สึกเบาใจมากขึ้น บางครั้งคุณแค่ต้องการคนที่คอยรับฟัง แม้ว่าสุดท้ายแล้ว คุณจะต้องจัดการกับปัญหานั้นๆด้วยตัวคุณเองก็ตามแต่คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน หากได้พูดคุยกับใครสักคน แต่หากคุณรู้สึกไม่ไว้ใจใครเลย และเป็นเรื่องที่เป็นส่วนตัวมากๆ คุณอาจใช้วิธีการเขียนไดอารี่ เพื่อระบายความในใจของตัวเอง เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็เก็บไว้อย่างมิดชิด การเขียนไดอารี่ นอกจากจะช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจหรือผ่อนคลายมากขึ้นแล้ว บางครั้งคุณก็อาจค้นพบคำตอบด้วยตัวคุณเอง กิจกรรมที่เหมาะสำหรับคุณคือ การนัดเพื่อนสนิทเพื่อพูดคุย หรือใช้เวลากับตัวเองเพื่อเขียนไดอารี่ เพื่อให้มองเห็นปัญหาที่ชัดเจนขึ้นจากการเขียนค่ะ วันพุธ ตลอดสัปดาห์ดูเหมือนว่างานของคุณจะเยอะมาก แต่คุณก็สามารถจัดการมันได้ดี คุณ balance ทุกอย่างได้อย่างลงตัว ถือว่าคุณคือมืออาชีพในงานที่คุณทำมากๆ การกัดฟันสู้ของคุณทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดี คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และใช่แล้วในที่สุดงานของคุณก็เสร็จสักที คุณผ่านพ้นการแข่งขัน การต่อสู้ และความตึงเครียดรอบตัวคุณในสัปดาห์นี้ไปได้อย่างดี ถึงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อนในช่วงวันหยุดอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพละกำลังสำหรับสัปดาห์ต่อไป กิจกรรมที่เหมาะสำหรับคุณคือ การนอนพักผ่อน หรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เพื่อคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือไปช้อปปิ้งให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับตัวเอง ตัวคุณเองควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงวันหยุดนี้ค่ะ วันพฤหัสหมดเวลากับการปล่อยให้เวลาผ่านไปกับความคิดที่คอยบั่นทอนและทำร้ายตัวคุณเองแล้ว การจมอยู่กับความคิดและความกังวล จะไม่สามารถทำให้คุณค้นพบหนทางที่สดใสที่มันเป็นของคุณมาโดยตลอด ได้เวลาลุกขึ้น ทบทวนแผนการต่างๆที่คุณได้เคยเตรียมไว้ มารื้อดูกันว่าอะไรใช้ได้ อันไหนดี อันไหนไม่ work คัดเอาสิ่งที่พอจะเป็นไปได้เพื่อมาดำเนินการต่อ และบางครั้งคุณอาจจะต้องลองเสี่ยงกับมันอีกสักครั้ง เพราะทุกครั้งคุณจะได้เรียนรู้และเติบโต รอบตัวคุณพร้อมทุกอย่างแล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองติดกับดักทำความคิดอีกเลย กิจกรรมที่เหมาะสำหรับคุณในช่วงวันหยุด การรื้อแผนงานเก่าๆมาทบทวน คัดสรรสิ่งที่พอไปได้ เรียบเรียงเส้นทางใหม่เพื่อไปสู่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ลุกแล้วลุยต่อได้เลยค่ะ วันศุกร์ สัปดาห์นี้คุณคือผู้คุมเกม คุณคือผู้นำที่ต้องจัดการวางแผนควบคุมและจัดการ ผู้ที่อยู่ในการดูแลหรือลูกน้องหากคุณกำลังรู้สึกว่ากิจการการงานของคุณกำลังไปได้สวย เราขอเน้นย้ำว่าไม่ผิดเลย นอกจากจะไปได้สวยแล้ว คุณยังได้เติบโต และคุณกำลังขึ้นสู่บันไดแห่งความสำเร็จในด้านการงานของคุณอีกด้วย การบริหารจัดการควบคุมเป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับคุณในช่วงนี้ และเพื่อความเป็นมืออาชีพ คุณอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม เพื่อคุณจะได้มีเทคนิคใหม่ๆสำหรับการเป็นผู้นำของคุณกิจกรรมที่เหมาะกับคุณในวันหยุดคือ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะของการเป็นผู้นำ หรือทักษะอื่นๆที่คุณสนใจ หรือเกี่ยวข้องกับงานของคุณค่ะ วันเสาร์ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จิตใจของคุณอาจเต็มไปด้วยความคิดและความกระวนกระวาย อย่าหลีกเลี่ยงหรือเมินเฉยต่อความรู้สึกของคุณที่เกิดขึ้น ขอให้คุณเผชิญหน้ากับมัน แม้จะหมายถึงการพูดคุยที่ยากลำบาก หรือการตัดสินใจที่ท้าทาย ขอให้คุณจงเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในที่สุด กิจกรรมที่เหมาะกับคุณคือ การให้เวลาได้อยู่กับตัวเอง ทบทวนความคิดและความรู้สึกค่ะ วันอาทิตย์ หากช่วงนี้คุณต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรมบางอย่าง หรือต้องเผชิญกับสถานการณ์ทางกฎหมาย ที่อาจจะเกี่ยวกับสัญญา การเงิน เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน ขอให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องตามแบบของคุณ และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามกระบวนการ กรรมจะเป็นตัวที่ส่งผล ดังนั้นจงดูแลตัวคุณให้อยู่บนเขตแดนของความถูกต้อง และชัยชนะจะมาสู่คุณแน่นอน กิจกรรมที่เหมาะกับคุณคือการพักผ่อนดูแลตัวเอง และปล่อยให้เรื่องราวต่างๆเป็นไปในแบบที่มันจะเป็นค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์เราอาจจะต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตที่เหนื่อยยาก แล้วก็ลำบาก แต่เมื่อวันเวลาเดินทางมาถึงวันนี้ แปลว่าเราผ่านพ้นทุกเรื่องราวมาได้ เราเก่งมากๆ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้พักอย่างเต็มที่ในวันหยุดนี้ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์ค่ะ เสียงกระซิบจากไพ่ Card Whisper